สวัสดีครับพบกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับวันนี้วันหยุดนะครับ บอลมาอัปเดตบอนสีให้เพื่อนๆในช่องได้รับชมกันนะครับผมนะพิกัดสวนบอลอยู่ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ สนใจบอนสีติดต่อบอลที่0816282752นะครับเดี๋ยวบอลขึ้น ไว้ใต้คลิปนะครับ ID Line Blackball9 นะครับผมนะ นี่ ตู้นี้นะครับเป็นต้นจอมทั้งหมดนะครับผมนะบอลพามาชมต้นจอมนะครับอย่างนี้ก็เป็น พิชชมพูนะครับผมเนี่ยบอลผสมไปติดดอกนะครับ ติดดอกแล้วนะครับแล้วก็มีพวก ดารุมะนะครับที่ติดดอกนะครับนะทุ่งรวงทองอยู่ข้างในสวยมากนะครับทุ่งรวงทองเวลาโตนู่นนะครับ โตมาแล้วสวยมากนะครับมีเจ้าจันเพนด้วยนะครับ นะ แล้วก็เทพศิรินเทพศิรินก็เป็นบอนที่โตมาแล้วสวยนะครับกระดูกชัดมากนะครับเดี๋ยวไปชมต้นที่แบ่งกันนะครับ ตู้นี้นะครับยังพอมี <laughs> จำนวนให้แบ่งปันอยู่นะครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะอย่ามาดูกันนะครับว่าต้นไหนบ้างนะครับต้นนี้เป็นบอนสีดาราจักรพรรดินะครับ ยิ่งโตเขาจะยิ่งสวยนะครับสีเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับดาราจักรพรรดินะบอลแบ่งอยู่ที่350 บาทนะ อันนี้ไม้อยู่ในกระถาง5นะครับผมนี่ต้นที่1นะครับ นี่ต้นนี้เปิดมาสวยเลยนะครับเนี่ยมีเขียวติดแดงเลยนะครับผมต้นที่2นะครับมี2ต้นนะอันนี้เป็นบอนที่อยู่ในกระถาง5นะครับผม เจ้าจันเพนนะครับ ใครเอาไซส์นี้นะครับไซส์นี้ประมาณนี้นะครับแต่เป็นหน้าแดงนะครับ นะหน้าเขาจะอมแดงๆนะอย่างต้นนี้เผือกจัดนะบอลก็ไม่ได้แบ่งนะอันนี้บอลเก็บไว้ตั้งแม่เอง นะครับนี่ต้นนี้ที่บอลแบ่งได้นะครับ ใครรับบ้างเขา850 บาทนะไซส์นี้นะครับอยู่ไซส์ประมาณนี้ นะครับแต่น้องพุ่งเร็วนะครับผมนะน้องพุ่งเร็วนะนี่850 บาทนะครับผมเจ้าจันเพน บอลมีกู๊ดไนท์นะครับเหลืออยู่อีก1ต้นนะครับผมเป็นชิ้นเขี้ยวนะครับผมเป็นชิ้นเขี้ยวนะ นี่ครับบอลแบ่งอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมนะ 3,500 บาทนะเป็นชิ้นเขี้ยวบอลมีอยู่2ต้นนะครับผม แบ่งไปแล้ว1ต้นนะครับนะแล้วก็เหลืออีกอยู่1ต้นนะครับเดี๋ยว มีเขียวเหนียวซับนะครับเขียวเหนียวซับอ่ะด่างเยอะๆหน่อยนะครับนี่ เขียวเหนียวซับนะครับหลอดใหม่มาสวยมากนะครับนะแบ่งอยู่ที่380 บาทนะครับเขียวเหนียวซับนะครับแล้วก็มีสุวรรณพันนารายนะครับสุวรรณพันนารายเป็นบอนที่ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะสุวรรณพันนารายเดี๋ยวบอลดูแม่ก่อนนะเดี๋ยวพาไปชมแม่ ครับเนี่ยโตมาเขาจะแบบใหญ่โตแล้วก็สวยมากนะครับผมนะเดี๋ยวบอลพาไปดูต้นที่แบ่งกันนะครับ นี่ครับนี่บอลแบ่งอยู่ที่ต้นละ450 บาทนะครับผมนะสุวรรณพรรณรายนะครับผมอันนี้อยู่ในกระถาง5นะครับหลอดใหม่ก็ขึ้นละนะครับต้นที่1นะครับ น่าจะได้2ต้นอันนี้ติดหน้าออกแดงๆด้วยนะครับผม นะ สุวรรณพรรณรายนะอันนี้หน้าแก้มแดงๆนะครับนะต้นละ450 บาทนะครับ นะครับมีพุทธคุณนะครับบอลหยิบพุทธคุณแต่อันนี้เป็นหน้าแดงนะครับหน้าแดงพุทธคุณหน้าแดงเดี๋ยวบอลให้ชมก่อนนะ นี่ พุทธคุณเป็นบอนที่ทำยากอีกตัวหนึ่งนะแต่อันนี้มันแบบติดแดงๆนะครับผมนะเดี๋ยวต้องรอลุ้นตอนโตอีกทีหนึ่งแต่ป้ายสวยมากนะครับสำหรับพุทธคุณต้นนี้นะบอลแบ่งอยู่ที่550 บาทนะต้นที่1นะครับ มีแค่2ต้นนะครับผมนะ อันนี้ต้นที่2นะครับ550 บาทนะครับพุทธคุณมีรัศมีจันทร์นะครับรัศมีจันทร์นี่สวยมากนะครับอยู่ที่500 บาทนะครับรัศมีจันทร์นะ อันนี้เป็น ดาราลินนะครับ350 บาทนะครับดาราลินนะครับเป็นบอนที่มีเสน่ห์เลยดาราลินนะครับ นี่แล้วก็มี ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นเทวาอภิรักษ์นะแต่ไซส์ใหญ่แล้วนะครับเนี่ยนะไซส์โตแล้วนะบอนแบ่งอยู่ที่500นะครับเทวาอภิรักษ์นะครับเป็นบอนจากกระดูก คือเหลืองป้ายดำนะเวลาตอนโตมาเขาจะเป็นสีออกดำๆนะครับสำหรับเทวาอภิรักษ์นะเป็นบอนที่น่าเก็บมากนะครับเป็นบอนที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่งเพราะว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะครับนะบอนมีต้นนี้เป็นทองนพเก้านะครับเจนแรกนะครับเจนแรกนะครับมันจะมีเจน1กับเจน2นะครับ อันนี้เจนแรกโตมาคือหน้าสวยมากนะครับผมนี่ต้นนี้บนแบ่งอยู่ที่750 บาทนะครับ นะ750 บาทนะ ทองนพเก้านะครับเดี๋ยวบอลพาไปดูต้นแม่เขาก่อนนะ เนี่ยโตมาเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่สีเหลืองสวยมากนะครับอันนี้จะเข้าหน้าหนาวนะสีเขาจะไม่ค่อยสว่างนะแต่จริงๆคือหน้าร้อนนี่คือสวยมากเลยนะครับสำหรับ ต้นทองนพเก้านะครับนี่ต้นนี้ต้นแม่เขาบอลเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับที่แบ่งได้นะครับ นี่นะครับต้นที่บอลแบ่งนะครับนี่ ต้องเก็บนะครับผมนี่ต้องเก็บนะเหลือต้นสุดท้ายนะครับผมปล่อยไปแล้ว2ต้นนะอันนี้เป็นเนตรนารีนะครับนะล้นกระถาง5เลยนะครับโตมาเขาจะแบบใบแบบป้อมทรงเตี้ยคอมแพคนะใครรับนะขอ200นะครับผมกระถาง5นะครับเนตรนารีเป็นบอนที่แบบว่า ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับนะยิ่งโตยิ่งสวยนะเนี่ยสวยมาก เนตรนารีนะครับ นะต้นละ200นะครับใครชอบนะมีอยู่ประมาณ 3-4 ต้นนะครับผม นะสวยเลยนะครับแล้วก็มี ทุ่งรวงทองนะครับ ทุ่งรวงทองนะครับอันนี้เป็นไม้หน่อนะครับไม้หน่อนะบองขออยู่ที่380 บาทนะครับ โตมาเขาจะกัดสีนะครับผม ต้องเป็นสีเขียวนะครับเขาจะเป็นเม็ดแดงๆนะครับผมแล้วก็ป้ายเหลืองอย่างเงี้ยเลยนะครับนะเป็นไม้หน่อนะครับผมเป็นไม้หน่อนะต้นนี้สวยมากนะครับ แล้วก็บอลมีลูกไม้ใบหอกของที่สวนนะครับ บอลให้ดูก่อนนะ นี่ นะครับ ต้นนี้นะครับผมนี่เป็นใบหอกแต่มีลูกแล้วนะครับผมอันนี้ถ้าไปเปลี่ยนกระถางน่าจะพุ่งนะครับผมบอลแบ่งอยู่ที่300 บาทนะครับเป็นใบหอกนะเดี๋ยวบอลจะพาไปชมด้วยนะครับบอลมีใบหอกด้วยนะเดี๋ยวไปชมกันอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้นะครับนี่มารับชมนะครับตู้นี้ไซส์ก็จะเป็นที่บอลแยกลงกระถางมานะครับนะอาจจะยังไม่โตมากนะครับแต่หน้าคือเปิดเป็นไม้คัดนะครับผมนะต้นนี้เป็นเวทเกตนะครับเวทเกตราคาแรงมากนะครับไซส์นี้บอลแบ่งอยู่ที่500 บาทนะครับอยู่ที่500 บาทนะสำหรับบอนสีเวสเกตนะครับนะเวสเกตมีเทพศิรินนะครับกำลังโตเลยนะครับผมนี่3ใบนะเทพศิริน3ใบ นะครับเป็นบอลแลนะใครเอาไปบอลขอ โหยังราคาแรงอยู่นะบอลขอ400นะถ้า3ใบนะบอลขอ400นะเทพศิริน อันนี้เป็น มีดแรกนะเป็นศิราหุ้มทองนะแผงใบกลมนะครับผมแผงใบกลม บอลผ่าได้แค่3ต้นเองนะครับบอลตั้งแม่ ไปแล้ว1ต้นนะอย่าบอลพาไปชมนะต้นที่บอลตั้งแม่นะครับ นี่ครับคือมีดแรกบอลผ่าได้แค่3ต้นเองนะครับผมนะแล้วก็คัดมาตั้งแม่ไว้1ต้นนะครับแล้วก็อย่าแบ่งออก2ต้นนะครับผมแบ่งออก2ต้น เป็นศิลาหุ้มทองแผงใบกลมนะครับเป็นใบกลมนะ นี่นะครับเดี๋ยวบอลพาไปชมต้นที่แบ่งนะ นี่ครับต้นนี้ต้นที่แบ่งนะแต่หน้าฉ่ำมากนะครับต้นนี้นะต้นนี้สวยมากนะครับบอลแบ่งอยู่ที่850 บาทนะครับเป็นมีดแรกนะครับผมนะเป็นมีดแรกใบกลมนะครับผม ไปทำพร้อมบอลเลยนะครับเพราะว่าจำนวนทำยากมากนะครับใบกลม รอบแรกบอลผ่าไปเผือกหมดเลยนะครับอันนี้ด่างน้อยหน่อยนะด่างน้อยหน่อยนะแต่ก็ถ้าผ่าอีกรอบนึงน่าจะได้ด่างสวยๆแล้วก็อย่างนี้น่าจะโตไวนะครับด่างน้อยต้นนี้บอลขอ เอาแค่450 บาทพอนะครับ450 บาทนะเป็นศิลาหุ้มทองแผงใบกลมนะครับผมใบกลมนะนี่อันนี้เป็น เนี่ย เป็นไม้ ที่สวนบอลนะครับผมเป็นไม้ต้นแม่นะอันเนี้ยเป็นลูกของเขานะครับกำลังผ่าทำจำนวนเดี๋ยวออกมาแบ่งปันกันนะครับผมนะ พิษชมพู นะครับพิษชมพูที่สวนบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละ200นะนี่นะครับต้นที่1นะครับมีอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปอีกตู้หนึ่งนะครับนี่ ต้นที่2อันนี้หน้าป้ายสวยมากนะครับนี่พิษชมพูโตมาให้ลูกสวยนะให้ลูกสวยมากนะครับฟินแลนด์ถ้าใครยังไม่รอไซส์นี้บอลแบ่งอยู่ที่850 บาทนะ ฟินแลนด์นะครับผม850 บาทนะคือต้นแม่นี่คือจึ้งมากๆเลยนะครับสำหรับฟินแลนด์นะ เหลืองก้านตองนะครับ250 บาทนะอันนี้เขาป้ายที่ขอบนะ อย่างเงี้ยเขาป้ายที่ขอบนะครับเหลืองก้านตองนะ นี่250 บาทพอนะครับ อันนี้เป็นสบายทองนะครับ สบายทองเนี่ยสวยมากเลยนะครับผมสบายทองนะจะเป็นบอนที่ ด่างจากข้างในแล้วก็ป้ายข้างนอกนะครับสบายทองนะนี่ต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่500นะครับสบายทองนะอยู่ที่500 บาทนะครับเป็นบอนที่ชอบมากๆนะครับ เพิ่งจะแบ่งออกไปประมาณสัก 3-4 ต้นนะครับผมนะ อันนี้มณีมรกตนะครับ100 บาทพอนะครับมณีมรกตหน้าหนาวสวยนะครับมณีมรกตนะเนาะ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะครับ150 บาทนะครับ150 บาทแม่ฟ้าหลวงนะครับ มีที่ว่าราตีนะที่ว่าราตีเป็นบอนที่ถ้าคนเลี้ยงบอนจะรู้เลยว่าทำยากมากนะครับนะ100 บาทนะครับที่วาราตีนะครับ100 บาทนะครับ มี ดาราประกายแสง นะครับเป็นบอนที่บอลชอบนะดาราประกายแสงนะเป็นบอนที่แบบมีเสน่ห์นะครับผมนะบอลแบ่งอยู่ที่250 บาทนะดาราประกายแสงนะครับต้องเก็บนะดาราประกายแสงนะคือเขาจะมาสวยตอนโตนะมันอันนี้เป็นกู๊ดลักนะแต่ป้ายแบบ เอาไปลุ้นด่างนะราคาลุ้นด่างนะให้ต้นเดียวนะครับขอ200 บาทนะครับกู๊ดลักนะครับ กู๊ดลัก นะ มีอยู่ต้นเดียวนะครับมันด่างออกมาน้อยนะครับผมก็เลยขายราคานี้นะ แล้วก็ เนี่ยรอพวกดารุมะนะครับดารุมะเนี่ย นะครับก็ยังไม่โตนะเพราะว่าดารุมะขายดีมากเลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวบอลมีมาแบ่งนะแต่ต้นนี้ขอเก็บไว้ตั้งแม่ก่อนนะครับเพราะหมดตู้เลยนะครับผมนะอย่าไปชมกันตู้ต่อไปนะครับ มีซับรุ่นโลดนะครับซับรุ่งโลดนะต้นโตแล้วนะครับเริ่มกัดสีแล้วนะครับซับรุ่งโลดนะต้นนี้ขอแบ่งอยู่ที่150 บาทนะเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะครับนี่นะครับซับรุ่งโลดนะ มองมาสวยมากนะครับ แล้วก็รัชตะพังแก้วนะครับเป็นสีเหลืองนะครับเป็นชายชนแผงเหลืองนะครับอ๋ออันนี้ใบมีตำหนินะน่าจะแบ่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงนะครับผมนะแล้วก็มี สวงอีสานนะครับสวงอีสานเป็นบอนที่ ที่บอลชอบอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ หน้าชมพูมากนะครับนะ ต้นนี้อันนี้ต้นใหญ่นะครับบอลขอ100 บาทนะออกม่วงๆด้วยนะครับผมเนาะเลี้ยงไปเลี้ยงมาทำไมนางออกม่วงๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะ80 บาทนะครับเป็นหน้าปกตินะ เป็นหน้าปกติแต่มันมีใบกลมด้วยนะ เนี่ย ใบกลมๆนะ เดี๋ยวบอลเอามาแบ่งนะเดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนี่ใบกลมใบกลมบอลโชว์ก่อนเห็นพอดีนะครับเนี่ยเขาด่างนะครับ เนี่ยใต้เหลืองด้วยนะครับแต่ถ้าเนื่องจากใบเขาจะเป็นแบบกลมๆนะครับนะ ก็เอาไปไล่ผ่านะเผื่อจะได้แบบบอนด่างกลมๆเหมือนบอนนะต้นละ100นะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับ ตู้นี้ตามคำเรียกร้องนะเพชรเมืองคอนนะครับผมนี่ อยู่ที่100 บาทนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะเพชรเมืองคอนนะนี่บนพามาชมนะเริ่มโตแล้วนะครับผมอันนี้ พรพุทธะนะครับผม100 บาทเหมือนกันนะครับพรพุทธะเขาผ่าแผงได้หลายตัวนะครับนะพรพุทธะนะมันเป็นไม้ที่แบบ สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับพรพุทธะนะเดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้บนมีมณีนาคราชนะคลิปที่แล้วบนขึ้นไว้ที่หน้าปกนะ ไอ้อย่างเงี้ยคือด่างสวยนะครับผมนะมันแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาทนะมณีนาคราชนะ คือเป็นตัวแผงนะครับถ้าจริงๆคือหน้าแดงนะอันนี้มณีสยามนะครับนะ80 บาทพอนะครับมณีสยามนะครับมีไม้เมล็ดนะครับเป็นลูกไม้ผ่านะ ของที่สวนนะครับนี่ นะครับเขาจะเป็นแม่ ศิรานักปราชญ์นะครับถ้าบนจำไม่ผิดนะนี่ต้นนี้สวยเลยนะครับ150 บาทนะครับ150 บาทนะครับต้นนี้สวยมากนะครับ แล้วก็อาจเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนะอันนี้เจ้ารับทรัพย์นะครับ100 บาทนะเจ้ารับทรัพย์นะอยู่ที่100 บาทนะเดี๋ยว พรมณีหน้าโหดมากเลยนะครับเนี่ยพรมณีนะเป็นบอนใบกาบนะ นี่หน้าโหดมากนะแต่อันนี้ไซส์เล็กนะเดี๋ยวบอลเอามาแบ่งนะครับเผื่อใครชอบก็100 บาทนะครับนะไซส์นี้ ตัวนี้บอลมีวันพฤหัสป้าย นะครับเนี่ย นะครับ ราคายังดีอยู่เลยนะครับแต่บอลแบ่งให้แค่250 บาทพอนะครับวันพฤหัสป้ายนะ วันพฤหัสป้าย ต้องเก็บนะครับผมนะเป็นใบกลมนะกำลังมานะครับผมใบกลมนะ กลมด่างกำลังมานะนี่บอลให้ดูนะครับ นี่สวยมากนะครับเป็นศิลาหุ้มทองนะ100 บาทนะครับอยู่ที่100 บาทนะศิลาหุ้มทองใบสวยมากนะครับผมต้นนี้ก็เป็นศิลาหุ้มทองแต่เป็นหน้าปกติบนจะขายอยู่80 บาทนะ อันนี้ไม่ใช่หน้าแผงนะ มาดูกันตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้นะครับนี่ มีมงคลสยามนะครับ150 บาทนะครับโอ้ยนี่สวยมากนะครับ ใบกลมๆนะครับ มงคลสยามนะครับ150 บาทนะครับ อันนี้มัน ทองสยามนะครับแต่นี้น่าสวยมากนะครับ ขออยู่ที่100 บาทนะครับ ทองสยามนะ ต้นใหญ่หน่อยก็จะเป็นนี่นะครับ ทองสยาม หน้าโหดมากนะครับ ต้นนี้ขอ150 บาทนะครับ หน้าดุๆ นะครับ อันนี้เป็นนี่ หูว่ามีศิลาหุ้มทองใบกลมเยอะนะ ต้นละ100นะครับเผื่อใครชอบต้นไหนก็เลือกเอฟได้เลยนะครับผมนะ ไก่สยาม นะครับ ด่างน้อยนะครับ เอาไป100เดียวพอนะครับ ผมด่างน้อย นะขายตามหน้าไม้นะ อันนี้เป็น ปีศาจแดงด่างน้อยนะครับ เอาไป100 บาทเหมือนกันนะครับ100 บาทนะศิลาเพชรแผงนะครับ อันนี้ก็ป้ายน้อยนะครับ เอาไปที่100 บาทนะครับ ศิลาเพชรแผงนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้เขาจะเป็นบอนใบหอก บอนจะเก็บบอนใบหอกไว้เยอะอยู่ พอสมควรเลยนะครับผมนะ อย่างเช่นปีกกินนารีนะครับผม นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะบอลเรียกผิดแน่ๆเลย กินนารีเล่นไฟ โทษทีครับ เป็นบอนที่โตมาเขาจะยิ่งสวยนะครับสำหรับกินนารีเล่นไฟนะบอลแบ่งที่ต้นละ200นะครับนี่ต้นที่1นะบอลให้ดูก่อนกินนารีเล่นไฟเวลาโตมา เขาสวยนะเนี่ยต้นที่2นะครับ ต้นละ200นะครับผมกินนารีเล่นไฟนะ ธิดาน้อยนะครับ350 บาทนะครับ เขาจะเป็นบอน ด่างข้างในป้ายข้างนอกนะครับธิดาน้อยนะเป็นบอนทำย่ายตัวหนึ่งนะ350 บาทนะครับสำหรับธิดาน้อยนะ อันนี้เป็น <coughs> ใบหอกนะแต่ป้ายน้อยนะครับ อย่ารอสักนิดนึง บอลให้ดูก่อนนะ อันนี้ ไฟสยบมารก็จะเป็นบอนป้ายที่ปลายใบนะครับนะต้นละ200นะครับ ไฟสยบมารนะ เลสตาบนเหลือต้นนี้นะแต่ด่างน้อยนะ ปกติบอลจะปล่อยที่300นะต้นนี้บอลให้250 บาทนะเลสตานะ ถ้าคลิปที่เราจะเห็นเลยนะครับ แม่สวยมากนะครับเลสตานะครับ อันนี้พิชิตมารตับด่างสวยนะ200 บาทนะครับ พิชิตมาร อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ไม้เมล็ดนะ เป็นลูกไม้นะ เป็นไม้ผ่านะ อยู่ที่100 บาทนะครับ นะ สุวรรณสอนนะครับนะ250 บาทนะ อันนี้ไซส์ใหญ่มากนะครับ สุวรรณสอนนะครับ250 บาทนะครับ ลูกไม้รหัส B9 หมดเลยนะครับ BP9 นะครับ ใครที่รอนะครับ เดี๋ยวบอลมีผ่าอีกรอบนึงนะ บอลมีผ่าอีกรอบนึงนะ มีคนที่ฝากเลี้ยงไว้ก็มีนะครับ B9 ยังไงบอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ